นี่ก็จะเป็นรายการอาหารนี่แหละครับ บักเซียวมันเฮ็ดเมนูเฮ็ดหยังเพื่อน เมนูหยัง
ก้อยปลาสลิด
ก้อยปลาสลิดนะครับ ผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอก สุดยอดครับ ในอีสานบ้านเฮามีแต่มันล่ะครับเฮ็ดให้กินบักเซียว ไปใส่หลากบาท
เขาหาเครื่อง
หาเครื่องปรุงซอยหอม ปลาปูเฮาก็กำลังครับ กำลังคือกัน ผมมีหน้าที่กินอย่างเดียว บรรยากาศตรงหน้าสุดยอดครับ แซ่บดี เอ้า พอว่าแล้วแล้วพะ นี่เมนูหนึ่งครับ กำลัง
ซอยถี่
ซอยถี่ๆ นี่ก็สายบัวแห่งแม่น้ำสารคามครับ ปลูกไว้ถ้ากิน
หัวไข่มานำกัน
หืม อยู่ไส
นี่ปลาปุ้ยนี่
โอ้ย มือเคยเว้ย
ตะไคร้ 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 ไปเอาตะไคร้มาแล้ว
ผักอีพ่อลาวปลูกไว้ครับ บ่ต้องซื้อ เอาจังใดละบาด เอาละครับ เอาคักๆ หน้าปีนี้ กำลังครับ กำลัง แซ่บๆ เลยเพื่อน จัดๆ นั่งครับ มือกุก กำลังครับ เมนูก้อยปลาพะนะครับ ปลาสลิด เบิ่งไว้ครับ มาคาเฮ็ดให้เมียกิน หนุ่มสารคามครับ เสี่ยวผม มาคัก บ่เลี้ยงเฮ็ดให้กินนี่ สุดยอด ยอม ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงสูตรเด็ดแล้ว ผมสิรอเบิ่งอยู่เนี่ย เป็นจังไดสูตรเด็ดเพิ่น นี่คือของอีพ่อบ่ หนีไปเล่นน้ำอีกแล้วลูกชายบ้าน